สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องหลานจอมปราชญ์นะคะต่อจากตอนที่แล้ว Ultimate Magician กลุ่มจอมเวทที่จัดตั้งขึ้นโดยมีเพียงสมาชิกของสมาคมวิจัยหนึ่งจากโรงเรียนเวทมนต์ชั้นสูงเอิร์ธไฮพวกเขาได้รับการประดับยศเพราะช่วยเหลือราษฎรจากการจู่โจมของจอมมารศัตรูของมนุษยชาติถึงสองครั้งสองคราวในจำนวนนั้นช่วงหลายเดือนมานี้ชินได้รับการประดับยศเป็นครั้งที่สองเนื่องจากผลงานเหนือธรรมดานั้นจึงได้รับฉายาราชาเวทจากดีเซียมฟอนเอิร์ธไฮราชาแห่งราชอาณาจักรเอิร์ธไฮในโลกนี้ไม่มีคำว่าราชาปีศาจประชาชนจึงคิดว่าหมายถึงราชาแห่งนักเวทและยอมรับโดยง่ายชินรู้สึกเสียใจที่พลั้งปากต่อหน้าเจ้าชายรัชทายาทออกุสจนดีเซียมผู้เป็นพ่อรู้เข้าทว่าสายไปเสียแล้วบวกกับความที่ว่าเดิมทีชินถูกจับตามองเป็นอย่างมากฉายาราชาเวทเลยเป็นที่รู้จักกันไปทั่วในหมู่ประชาชนทันทีอีกด้านหนึ่งหลังทำลายจักรวรรดิเหล่าจอมมารเกิดแตกคอกันเองพวกจอมมารหัวรุนแรงนั้นหงุดหงิดพวกหัวเก่าอย่างชิตอมจึงแยกตัวและพยายามโจมตีอาณาจักรต่างๆด้วยตัวเองแต่พวกเขาทุกคนเป็นสามัญชนของอดีตจักรวรรดิสามัญชนของจักรวรรดิไม่ได้รับการศึกษาจึงค่อนข้างโง่เขลาตรงจุดนั้นถูกใช้ประโยชน์โดยเซสคนสนิทของชิตอมและอดีตหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของจักรวรรดิให้เป็นเหยื่อวิเคราะห์จุดอ่อนกับพลังต่อสู้ของชินผู้อาจเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดผลลัพธ์นั้นทำให้ลอเรนผู้เป็นลูกน้องของเซสที่ปะปนไปกับจอมมารหัวรุนแรงเลิกคิดจะสู้กับชินตรงๆเนื่องจากพลังโจมตีอันแข็งแกร่งกับพลังป้องกันดุจกำแพงเหล็กกล้าของชินซึ่งเห็นได้จากการจู่โจมสองครั้งลอเรนคุ้นคิดว่าจะจัดการคนรอบข้างแทนเจ้าตัวได้ไหมนะและเขาล่วงรู้เรื่องหนึ่งตอนจู่โจมครั้งที่สองลอเรนคิดว่านี่อาจเป็นช่องทางพิชิตนักเวทเหนือธรรมดาอย่างชินวอลฟอร์ดจึงรีบรายงานเซสผู้บังคับบัญชาพอเซสได้ฟังรายงานนั้นเขาก็เริ่มเตรียมตัวเคลื่อนไหวครั้งต่อไปขณะที่เหล่าจอมมารคิดแผนการต่อไปและเตรียมลงมือทางด้านพวกชินนั้นสถานการณ์เลวร้ายขีดสุดดันได้รับฉายาราชาเวทจากอดิสในพิธีประดับยศทั้งที่พยายามหาทางเลี่ยงแล้วถ้าประกาศอย่างเป็นทางการแบบนั้นแป๊บเดียวคงรู้กันไปทั่วเมืองหลวงหลังพิธีประดับยศครั้งที่สองของชินเมื่อเดินทางไปในเมืองเอ๊ะท่านราชาเวทชินตำแหน่งราชาแห่งนักเวทช่างเหมาะสมจริงๆเนอะเวลาเรียกชื่อชินจะแถมฉายามาให้ด้วยไม่กล้าออกไปข้างนอกแล้วพอเดินออกไปข้างนอกจะโดนเรียกว่าราชาเวทราชาเวทไม่หยุดหมู่นี้เลยงดออกไปข้างนอกเพราะออกไปเดินข้างนอกอย่างสบายอารมณ์ไม่ได้เลยอดเดทกับซิซิลี่จะเจอกันได้แค่ในบ้านอย่าอย่าใส่ใจเลยจ้ะที่อายก็เพราะยังไม่เคยชินพอชินแล้วคงไม่เป็นไรหรอกซิซิลี่เอ่ยขึ้นไม่อยากจะชินเลยชินตอบแต่ว่าชื่อทีมก็คุ้นชินตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นี่จ๊ะอีกเดี๋ยวก็คงชินกับฉายาเองซิซิลี่นั่งลงข้างชินพลางเอ่ยแบบนั้นแล้วส่งยิ้มให้ซิซิลี่ยังเอาใจใส่ชินอย่างใกล้ชิดเหมือนเดิมเป็นคนดีจริงๆนะไม่เลวนี่ซิซิลี่กล่อมชินซะอยู่หมัดเลยขณะจมดิ่งอยู่กับความอ่อนโยนของซิซิลี่คุณย่าก็พูดเช่นนั้นด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เอ๋มะไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นซิซิลี่กล่าวเธอหน้ากล่อมไปแบบนั้นแหละพอทำอย่างนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาจะราบรื่นคุณย่ากล่าวเช่นนั้นจริงอยู่เคยได้ยินบ่อยๆว่าหากภรรยาเป็นใหญ่ชีวิตสามีภรรยาจะราบรื่นแต่ไม่เห็นต้องบอกให้กล่อมเลยนี่นาแถมซิซิลี่ยังตอบรับอย่างแข็งขันอีกฉันโดนซิซิลี่กล่อมหรอชินเอ่ยถามเอ๊ะไม่ใช่นะชินคุงฉะฉันไม่ได้ตั้งใจจะกล่อมซิซิลี่ตอบโอ้ไม่ฟังคำสั่งคำสอนของฉันหรอคุณย่ากล่าวปะเปล่าค่ะไม่ใช่อย่างนั้นซิซิลี่รีบพูดแก้ตัวเมื่อโดนชินถามแต่จังหวะนั้นก็โดนคุณย่าไล่บี้บางทีคนที่ซิซิลี่รับมือได้ยากที่สุดในโลกคงเป็นคุณย่าผู้มีอำนาจเด็ดขาดในบ้านที่ตนแต่งเข้าถ้าชินพูดล้อเล่นยังพอทำเนาแต่หากคนพูดคือคุณย่าคงขำไม่ออกดังนั้นชินจึงพูดปลอบให้ซิซิลี่รู้สึกอุ่นใจไม่ต้องใส่ใจหรอกคุณย่าแค่ล้อเล่นน่ะพูดจบชินก็ลูบหัวซิซิลี่อ่างั้นหรอค่อยยังชั่วซิซิลี่ตอบคงเพราะบอกว่าไม่ต้องใส่ใจพร้อมกับโดนลูบหัวไม่นานใบหน้าที่เกือบจะร้องไห้นั่นก็มีรอยยิ้มขึ้นมาแต่ว่าวุ่นวายอย่างนี้คงออกไปข้างนอกสองคนไม่ได้ละนะคุณปู่เอ่ยขึ้นหลังพิธีประดับยศทุกคนในทีมไม่กล้าออกไปเดินข้างนอกสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรจริงอยู่ว่าใบหน้าของทุกคนอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักแต่ชื่อกับประวัติของผู้ได้รับการประดับยศจะเผยแพร่ออกไปในไม่ช้าแน่นอนย่อมมีผู้ที่รู้จักพวกเขาปรากฏตัวหากเดินในเมืองโดยไม่ระวังจะถูกคนพวกนั้นเจอตัวและห้อมล้อมในพริบตาแบบนี้สงสัยต้องรีบสอนเวทมนต์เกตให้จะดีกว่าชินเอ่ยขึ้นนั่นสิจ๊ะวันก่อนมาเรียบอกว่าโดนผู้ชายหลายคนส่งเสียงทักจนรำคาญเลยซิซิลี่กล่าวผู้ชายที่เข้ามาหาหลังมีชื่อเสียงคงไม่ใช่คนดีสินะนึกภาพตอนพวกนั้นโดนซัดปลิวทีละคนออกชัดแจ่มแจ้งเลยชินกล่าวเช่นนั้นบอกว่าอยากได้แฟนแต่กลับปฏิเสธผู้ชายที่เข้ามาจีบบางทีก็สงสัยว่าอยากทำอะไรกันแน่แต่มาเรียเกลียดการโดนจีบดังนั้นวันนี้เธอก็ยังคงรอคอยการพบพานเหมือนในละครทว่าความจริงช่างโหดร้ายนักท่าทางจะโดนจีบเยอะเหมือนเดิมผลลัพธ์เลยกลายเป็นอย่างนั้นส่วนฉันตอนออกไปข้างนอกเดินกับชินคุงเลยไม่เป็นอะไรจ้ะซิซิลี่พูดด้วยท่าทางเอียงอายเล็กน้อยซิซิลี่บอกว่าไม่เป็นไรแต่ความจริงเธอไม่ได้ออกไปเดินข้างนอกคนเดียวไม่สิออกไปเดินไม่ได้ต่างหากเวลาออกไปข้างนอกมักอยู่กับชินหรือไม่ก็คุณปู่กับคุณย่าคนใดคนหนึ่งเวลาอยู่บ้านตัวเองก็ออกไปข้างนอกด้วยรถม้าของที่บ้านเสมอไม่สามารถเดินข้างนอกโดยไร้คนคุ้มกันได้เหมือนก่อนหน้านี้ทำไมถึงกลายเป็นอย่างนั้นน่ะหรอเพราะคำล่ำลือของซิซิลี่ในราชอาณาจักรสวีทแพร่มาถึงเอิร์ธไฮด้วยนะสิทำให้มีผู้นับถือเธอเป็นนักบุญหญิงและต้องการขอความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากหากออกไปในเมืองคนเดียวคงถูกล้อมเพื่อขอความช่วยเหลือในพริบตาแค่นั้นยังพอทำเนาแต่รู้สึกว่าจะมีพวกคิดไม่ซื่ออยู่ด้วยเลยต้องมีคนคุ้มกันในความหมายที่ต่างกับก่อนหน้านี้แต่ว่าคงไม่มีใครสามารถทำอะไรกับซิซิลี่ตอนนี้หรอกเพราะมีภาพลักษณ์ของนักบุญหญิงนำหน้าจึงนึกว่าเธอเก่งแค่รักษาจนมีหลายคนคิดว่าน่าจะใช้กำลังจัดการได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนออสแห่งกองนครบาลที่มาบ้านชินเมื่อวันก่อนบอกแบบนั้นได้ยินว่ามีพวกที่ต้องการหาทางดึงตัวพวกชินไปทำเรื่องชั่วร้ายเลยต้องวุ่นวายกับการสืบสวนและจับกุมคนพวกนั้นถ้าทางคิดจริงจังว่าจะดึงพวกคุณที่สามารถปราบจอมมารสบายๆไปเป็นพวกตัวเองได้ช่างเป็นพวกไร้ทางเยียวยาจริงๆครับยังไงก็ระวังไว้หน่อยนะครับหลังจากเตือนแบบนั้นเขาก็กลับไปดังนั้นไม่เพียงตอบรับการเรียกร้องของรินแต่จำเป็นต้องฝึกเวทมนต์เกตเพื่อความปลอดภัยของทุกคนและเพื่อไม่ให้สร้างความวุ่นวายให้กับเมืองว่าแต่ความคาดหวังของประชาชนต่อชินคุงเพิ่มขึ้นสูงจริงๆนะจ๊ะซิซิลี่เอ่ยขึ้นกะแล้วต้องเป็นแบบนี้ชินกล่าวทุกคนในทีมมีพลังโค่นจอมมารถึงจะไม่อยากแต่ชินได้กระทั่งฉายาราชาของนักเวทสามารถโค่นจอมมารซึ่งเป็นภัยคุกคามของมนุษยชาติได้มีคนที่ทำเรื่องนั้นได้จริงส่งผลให้ความคิดที่ว่าจอมมารไม่น่ากลัวกระจายไปทั่วเมืองตามที่กังวลก่อนหน้านี้พอบอกกับอาดิสซึ่งมาบ้านของชินวันก่อนว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่อยากหลีกเลี่ยงอาดิสก็เอ่ยอย่างผิดคาดว่าดีแล้วนี่มีการประกาศในกองทัพตั้งแต่ทหารระดับสูงถึงทหารระดับล่างแล้วว่าผู้ที่โค่นจอมมารได้มีเพียงพวกชินคุงอดิสกล่าวเช่นนั้นพวกคนในกองทัพยอมรับเหรอครับชินเอ่ยถามพอบอกว่าการจะโค่นจอมมารต้องมีฝีมือขนาดปราบอสูรกายระดับภัยพิบัติได้โดยลำพังทุกคนก็ยอมรับนะอดิสตอบจริงสิเมจังเคยบอกนี่นะอสูรกายระดับภัยพิบัติคือตัวสร้างแผลใจของกองทัพต่อให้จินตนาการความแข็งแกร่งของจอมมารไม่ออกแต่น่าจะเข้าใจความน่ากลัวของอสูรกายระดับภัยพิบัติเป็นอย่างดีแล้วการประชุมสามอาณาจักรล่ะครับอาจมีผลกระทบก็ได้ชินถามเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงอาจทำให้การเจรจายากขึ้นก็จริงแต่อยากให้ประชาชนทุกคนคิดว่าจอมมารไม่ใช่สิ่งน่ากลัวเพราะถ้ารู้สึกกลัวเกินไปจนทำให้บรรยากาศในอาณาจักรแย่ลงคงลำบากน่าดูอดิสตอบเช่นนั้นควบคุมข่าวสารหรอครับชินกล่าวมนุษยชาติไม่มีทางชนะโลกตกอยู่ในอันตรายคืนมีข่าวอย่างนั้นอาณาจักรมีหวังวุ่นวายโกลาหลสินะชินคิดเช่นนั้นรู้จักคำพูดยากๆแบบนั้นด้วยสินะเรื่องก็เป็นอย่างนั้นล่ะพอจะเข้าใจคำพูดของอดิสอยู่หากนี่เป็นแค่เรื่องของเอิร์ธไฮคงไม่มีปัญหาแต่คราวนี้จะมีการประชุมสามอาณาจักรจึงกุ้มใจว่าอาจส่งผลต่อการประชุมนั้นพอคิดเช่นนั้นแล้วจะเข้าไปคุยกับอาดิสก็โดนออกห้ามไว้การเจรจากับอาณาจักรเป็นงานของเราแกไม่ต้องห่วงหรอกเอ่ยคำพูดที่คาดไว้กับซิซิลี่ในบ้านพักชายทะเลออกมาจริงๆด้วยมีอะไรหรอออกเอ่ยถามปะเปล่าไม่มีอะไรชินตอบเรื่องนั้นเอาไว้จะถามทีหลังการประชุมกับสองอาณาจักรให้เป็นหน้าที่เราเองจำลองสถานการณ์เอาไว้หลายอย่างแล้วออกกล่าว นั่นสินะฉันเจรจาไม่เป็นถ้าออกมั่นใจขนาดนั้นให้แกจัดการไปเลยดีกว่าชินกล่าวเช่นนั้นเอาแบบนั้นเถอะเรียกว่าใช้คนให้เหมาะสมกับงานไงล่ะออกตอบแม้มีเรื่องที่กังวลแต่ผลสุดท้ายชินก็ทำอะไรไม่ได้เลยทำตามคำพูดของออกมอบหมายให้คนที่เขาทำได้จัดการแทนและในเมื่อรู้ว่าเรื่องนี้อยู่นอกเหนือความถนัดของชินจึงเลิกกลุ้มใจมากกว่านี้หากหาทางแก้ไขไม่ได้กังวลไปก็เปล่าประโยชน์ว่าแต่ที่เงียบเมื่อกี้หมายความว่าไงหรอขณะทำความเข้าใจความคิดซึ่งสวนทางกับที่เคยคิดว่าข่าวแพร่กระจายไปในเมืองแล้วจะดีหรอออกก็เอ่ยถามถึงสาเหตุที่ชินเงียบไปเมื่อกี้บอกแล้วไงว่าไม่มีอะไรชินตอบบอกมานะไม่มีอะไรจริงๆหลังจากนั้นโดนออกคาดคั้นจนรับมือไม่ถูกเลยแต่ว่าเป็นคำพูดที่ชินคุงคาดไว้แล้วสินะจ๊ะฉันเองยังอดหัวเราะไม่ได้เลยซิซิลี่กล่าวถ้าเอลี่รู้เรื่องมีหวังกลายเป็นเรื่องยุ่งยากอีกแน่ชินกล่าวเช่นนั้นหากให้เอลี่คู่หมั้นของออกรู้เข้าคงแย่เพราะเธอสงสัยความสัมพันธ์ของชินกับออกซึ่งชวนกระอักกระอ่วนเลยตั้งใจจะห้ามซิซิลี่ไม่ให้ไปบอกเธอแต่ซิซิลี่ปิดปากเงียบพร้อมทำสีหน้าคลุมเครือละหรือว่าเอลี่รู้แล้วหรอชินเอ่ยถามเออเออคือซิซิลี่ยกนิ้วชี้แตะแก้มแล้วเอียงคอนี่มันอะไรกันน่ารักสุดๆไม่ใช่สิถึงจะน่ารักแต่อย่ามาแห่ๆนะทำอะไรลงไปเนี่ยชินกล่าวเช่นนั้นนี่อย่ามาจูจีตรงนี้นะความรักมันฟุ้งไปหมดแล้วเอ๊ะขอโทษครับค่ะขอโทษค่ะซิซิลี่บอกข่าวกับคนที่ไม่อยากให้รู้เรื่องที่สุดชินเลยจักจี้ทำโทษแต่ถูกคุณย่าโกรธอยู่แต่ในโลกของตัวเองจนลืมทั้งสองคนไปซะสนิทเลยว่าแต่ซิซิลี่มาอยู่บ้านชินอย่างแนบเนียนตั้งแต่เมื่อกี้แล้วหลังกลับมาจากลิตเติ้ลฮามรีสอร์ทต่อให้ไม่มีธุระเธอก็มาที่บ้านของชินพูดคุยกับคุณปู่และคุณย่าแบบนี้ไม่ก็ทำตัวสนิทสนมกับพวกคนรับใช้ดูเหมือนจะเป็นการฝึกเจ้าสาวแบบต่อเวลาระหว่างหยุดพักเพื่อให้เธอคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในบ้านวอลฟอร์ดก่อนที่จะแต่งเข้ามาเพราะฉะนั้นเธอสนิทกับพวกคนรับใช้เป็นอย่างมากแต่ตอนกลางคืนจะกลับบ้านไปเนื่องจากมีคุณย่าคอยจับตาดูอยู่ว่าแต่ทำไมคุณย่าถึงต้องตามมาเกะกะขนาดนั้นแต่ว่านะเหตุผลที่โดนโมโหคงเพราะจูจีกันโดยไม่แคร์สายตาคนอื่นแหละชินคิดเช่นนั้นตัดมาทางลอเลนลอเลนซึ่งกลับมาจากกลุ่มของพวกจอมมารที่แยกตัวไปกำลังทำงานสืบข่าวอันเป็นหน้าที่หลักก่อนจะกลายเป็นจอมมารผู้ที่ส่งเสียงเรียกเขาคือจอมมารอีกตนซึ่งอยู่หน่วยข่าวกรองเหมือนกันเขาเองก็กำลังทำงานสืบข่าวโดยอาศัยข้อมูลที่ลอเลนนำกลับมาเป็นไงบ้างเจอบุคคลเข้าข่ายไหมลอเลนเอ่ยถามจอมมารที่ส่งเสียงเรียกเขาเกี่ยวกับความคืบหน้าในการรวบรวมข้อมูลแต่ว่าไม่เจอทางนั้นล่ะจำนวนเยอะเกินไปจึงไม่สามารถระบุตัวได้กลายเป็นแบบนั้นน่ะลอเลนตอบทางนี้ก็เหมือนกันให้ตายเถอะนักบุญหญิงเนี่ยได้รับความนิยมเหลือเกินมีคนคิดร้ายเยอะเกินไป นักบุญหญิงตอนนี้ผู้ที่ถูกเรียกชื่อนั้นในโลกนี้แม้จะรวมศาสนาเทพผู้สร้างแล้วมีแค่ซิซิลี่คนเดียวเพราะมีผู้ปองร้ายนักบุญหญิงนั้นเยอะเกินไปจึงตกอยู่ในสภาพลำบากก่อนอื่นต้องตรวจสอบข้อมูลที่รวบรวมไว้นี่แล้วจดรายชื่อบุคคลที่มีตำแหน่งพอสมควรลอเรนเอ่ยขึ้นกลายเป็นจอมมารแท้ๆยังต้องทำงานธุรการอีกไม่อยากทำเลยจอมมารอีกตนหนึ่งกล่าวเช่นนั้นอย่าพูดแบบนั้นสิได้ใช้พลังหลังกลายเป็นจอมมารกับการรวบรวมข้อมูลนั้นเต็มที่ไม่ใช่หรอลอเรนกล่าวมันก็ใช่ถ้าก่อนหน้านี้มีพลังนี้คงสบายขึ้นเยอะถ้ามีพลังนี้ตอนทำงานในฐานะหน่วยข่าวกรองไม่ว่าเป็นภารกิจแบบไหนย่อมทำได้สบายๆคิดแบบนั้นจอมมารตนนั้นจึงพูดติดตลกแต่ลอเรนกลับกล่าวตำหนิทำอย่างนั้นคิดจะสนับสนุนจักรวรรดิหรอจอมมารตนนั้นก็ตอบว่าขอโทษช่วยลืมเรื่องเมื่อกี้ไปทีหน่วยข่าวกรองสังกัดจักรวรรดิการใช้พลังตอนนั้นเท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนจักรวรรดิต่อให้พินาศไปแล้วกับเผลอเอ่ยคำพูดเข้าข้างจักรวรรดิอันน่าชังนั่นจอมมารผู้นั้นจึงขอร้องลอเรนให้ลืมเรื่องนั้นไปเสียก็ได้ว่าแต่การตรวจสอบข้อมูลลอเรนเอ่ยขึ้นอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะมีจอมมารอีกตนหนึ่งโผล่มาร่วมวงสนทนาของพวกลอเรนไม่จำเป็นหมายความว่ายังไงลอเรนเอ่ยถามทั้งที่รวบรวมข้อมูลไว้มากมายมหาศาลถึงขนาดที่หลังจากนี้ต้องลงมือตรวจสอบข้อมูลบอกว่าไม่จำเป็นหมายความว่ายังไงกันลอเรนสงสัยดูนี่สิจอมมารตนนั้นเสนอบุคคลเป้าหมายในการรวบรวมข้อมูลข่าวนี้ออกมาเป้าหมายคราวนี้เอาเจ้านั่นก็ได้มั้งในมือลอเรนคือเอกสารของบุคคลสำคัญอย่างยิ่งของอาณาจักรหนึ่งตำแหน่งและขนาดของอาณาจักรซึ่งชายคนนั้นสังกัดอยู่ตรงตามความต้องการของลอเรนทั้งหมดนั่นสินะเอาเจ้านี่ไปรายงานท่านเซสกันเถอะลอเรนกล่าวเช่นนั้นแล้วก็ถือเอกสารของบุคคลนั้นไปรายงานเซสข้างหลังลอเรนนั้นค่อยยังชั่วพวกจอมมารพากันโล่งอกเพราะงานธุรการชิ้นใหญ่ได้หายไปแล้วตัดมาทางพวกชินผ่านไปหลายวันหลังพิธีประดับยศพอใช้เกตของชินไปรับทุกคนถึงบ้านเนื่องจากออกมาเดินข้างนอกกันไม่ได้ทุกคนก็มารวมตัวกันอยู่ที่ห้องวิจัยของพวกชินในโรงเรียนหลังจากไม่ได้มาเสียนานรู้สึกว่าไม่ได้มานานสุดๆยังไงไม่รู้เนอะผมก็คิดแบบนั้นครับเพราะตั้งแต่เข้าสู่ช่วงหยุดฤดูร้อนก็ใช้ชีวิตอย่างวุ่นวายทุกวันมาเรียกับทอเผยความรู้สึกเช่นนั้นจะว่าไปชินก็คิดแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงเพิ่งเข้าสู่ช่วงหยุดฤดูร้อนได้ไม่แค่กี่อาทิตย์เอาล่ะถ้าอย่างนั้นจะเริ่มสอนเวทมนต์เกตแล้วพร้อมนะชินเอ่ยขึ้นพร้อมเสมอลินตั้งใจเต็มที่พร้อมกำหมัดแสดงความมุ่งมั่นเหตุผลที่ขอให้ทุกคนมารวมตัวในที่นี้ก็เพื่อสอนเวทมนต์เกตให้ทุกคนซึ่งออกไปเดินข้างนอกไม่ได้หลังถามหาความตั้งใจเช่นนั้นลินซึ่งเฝ้ารอวันนี้มาตลอดตอบกลับคล้ายจะบอกว่าทนรอไม่ไหวแล้วถ้างั้นทุกคนนั่งก่อนจะอธิบายเกี่ยวกับเกตให้ฟังพอชินพูดแบบนั้นแล้วทุกคนก็นั่งประจำที่แต่โดยดี เอาล่ะ ก่อนอื่นต้องอธิบายเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของเวทมนต์ เคยเห็นเวทมนต์เกตมาหลายครั้งแล้ว พอรู้ใช่ไหมว่าเป็นของแบบไหน ทุกคนพยักหน้าพร้อมกัน จากนี้ไปจะสอนภาพลักษณ์สำหรับใช้งานเกต แต่ว่านี่คือภาพลักษณ์ของฉัน ทุกคนใช้ภาพลักษณ์อื่นอาจจะเหมาะกว่า เรื่องนั้นขอให้ทุกคนไปค้นหาเองนะ ชินกล่าวเช่นนั้น ถึงจะสอนหลักการ แต่จะใช้ได้จริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์ของผู้ใช้ แค่รู้หลักการไม่ช่วยให้ใช้เวทมนต์ได้ หากไม่ทำความเข้าใจหลักการนั้น และตีความภาพลักษณ์ในแบบของตัวเอง เวทมนต์จะไม่ทำงาน ดังนั้น ต่อให้เป็นเวทมนต์เดียวกัน ภาพลักษณ์ที่จินตนาการจะแตกต่างกันไปตามแต่ละคน แล้วก็ขอจบตอนที่ สิบสี่ เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ